พี่ก็นั่งเล่นรอตรงนี้ก่อนก็ได้นะ โอเคไหมอ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีอ่าพี่น้องนะคะ มื้อนี้นะคะก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์นะคะก็มาพ้อกับเจ๊นงนะคะ ค่ะ จันจิราชื่อเล่นก็คือเจ๊นงเองนะคะ ค่ะก็สิแทนตัวเจ้าของว่าเจ๊นงก็แล้วกันนะคะ เอาจั่งซี้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องแหน่เด้อจ้า ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ค่ะ แล้วก็กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ อ่า มื้อนี้นะคะ เจ๊นงนี่ก็สิมาบอกแนวทางเนาะสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ อ่า ถ้า เอ่อ ผิด เอ่อ เว้าบ่ถูกหรือผิดพลาดประการใดนะคะก็กราบขอโทษขออภัยสำหรับ อ่า คำเว้าคำจาเนาะค่ะ หั้นอันใดบ่ถูกบ่ควรก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ค่ะ ทีนี้สิมาเว้าว่าแนวทาง แนวทางมื้อนี้นะคะ จะเอาแนวทางของน้องอ๋อมแอ๋มนะคะก็พ่อแม่พี่น้องอาจจะสงสัยนะคะว่าน้องอ๋อมแอ๋มนี่เป็นผู้ใดนะคะ น้องอ๋อมแอ๋มก็คือ เอ่อ ลูกสาวของเจ๊นงเองนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ที่มาของน้องอ๋อมแอ๋มนี่นะคะ เพิ่นก็เคยฝันแม่นนะคะ ฝันแม่น โดนโดนนะคะ เพิ่นจั่งสิมาเว้าสู่แม่ฟังเนาะ แล้ว เอ่อ งวดนั้นนะคะ สิขอเท้าความ เท้าความคืนไปของงวดวันที่ สิบหก กันยา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนนะคะ ก็คือปีกายนี้ที่ผ่านมาเดือนกันยาเนาะ ค่ะ อ่า มื้อนั้นนะคะ น้องก็ได้มาเว้าสู่แม่ฟังนะคะว่าน้องฝันนะคะ น้องฝัน น้องฝันว่าไป ไป เอ่อ ทุ่งนานะคะ ไปทุ่งนา แล้วทีนี้อีปูอยู่ทุ่งนานั้นหลายหลายค่ะพี่น้อง แล้วมีตัวหนึ่งค่ะไต่มาหาน้องนะคะ อีปูไต่มาหาน้องตัวหนึ่ง ในความฝันนั้นน้องก็เลยจับ จับมาเบิ่งนะคะ จับขึ้นมา จับขึ้นมาปรากฏว่าเลขอยู่กระดองค่ะพี่น้อง เป็นหนึ่งแปดสองค่ะ น้องว่าน้องเห็นเลขอยู่กระดองปูนะคะ หนึ่งแปดสอง ก็เลยมาเว้าให้แม่ฟังนะคะ ว่าน้องฝันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ น้องก็เลยให้แม่ตีให้นะคะ ตีเลขความฝันให้ว่า หนึ่ง อ้อ ว่า อั่น ฝันว่าได้อีปูไต่มาหาแล้วก็จับอีปูแม่นบ่ค่ะ ให้แม่ตีว่าแม่สิตีเป็นตัวใดว่าซั้น น้องถามแม่นะคะ แม่ก็เลยบอกว่า เอ้า คันว่าลูกจับปูก็สิเป็นเจ็ดแปดนะคะ ปูก็แปดเนาะ จับก็เจ็ดค่ะ ก็เลยตีให้ลูกสาวว่าเจ็ดแปดล่ะลูก ว่าซั้น กับเลขหนึ่งแปดสองที่ลูกเห็นอยู่ในกระดองปู บัดทีนี้ อ่า งวดวันที่สิบหกนะคะ เลขก็ได้ออก เอ่อ แปดสองหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าเลขที่น้องเห็นอยู่กระดอง กระดองปูน่ะค่ะ เข้าสามตัวตรงตรง โอ๊ย สามตัวตรงอะค่ะ แต่ว่าสลับหม้องกันซื่อซื่อเนาะค่ะ แล้ว จากนั้นมาอีกหลายเดือนนะคะ น้องก็บ่เคยฝันจักเทื่อนะคะ ก็ถามน้องอยู่เนาะว่า เออ น้องฝันบ่นะคะ อั่น เว้าความฝันสู่อีแม่ฟังแหน่ น้องก็บอกว่าน้องบ่ฝันนะคะ จากงวดนั้นมาน้องก็บ่ทันฝันจักเทื่อนะคะ แล้วพอมาฮอด เอ่อ งวดนี้นะคะ ฮอดมื้อ อ่า งวดนี้ก็เป็นงวดของเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มื้อวัน เอ่อ วันศุกร์นะคะ น้องตื่นเช้าขึ้นนะคะ มื้อนั้นน้องจะไปโรงเรียนนะคะ น้องก็เลย อั่น มาเว้าความฝันก่อนไปโรงเรียนสู่แม่ฟังนะคะ ว่าแม่หนูฝันแหมว่าซั้น เออ ผู้ อ่า แม่ก็เลยถามน้องว่า อั่น ฝันว่าจั่งใดล่ะลูก ก็เลยฝันว่า อ่า ในความฝันน่ะค่ะ คือจั่งน้องไปอยู่ไสสักแห่งหนึ่งอะค่ะ แล้วบัดทีนี้น้องก็ได้ยินคนนั้นเว้ากันน่ะค่ะ มีผู้หนึ่งมาให้คำใบ้ว่าซั้น ให้คำใบ้ว่า นมสองเต้า เอ้า นมสองเต้า ทีนี้ปรากฏว่าในความฝันของน้องอะค่ะ ก็มีเสียงคนสอดออกมาว่า อ้าว นมสองเต้าก็ตีเป็นหกเก้าตั่วว่าซั้น หกเก้า แล้วก็หกหกว่าซั้น คันซั้นก็เอาไปศูนย์หกสองเด้อว่าซั้น คันอยากถูกให้ซื้อตัวนี้ล่ะ ซื้อหนักหนักโลดว่าซั้น เอ้า บัดทีนี้น้องก็เลยมาเว้าให้แม่ฟังนะคะ ว่าเป็นเลขตัวนี้นะคะ แต่ว่าน้องได้ยินก่อน ก่อนคำแรกก็คือเป็นหกเก้านะคะ หกเก้าแล้วก็หกหก สิตีหยังยากแท้ น้องเว้าให้ฟังนะคะ ว่าเสียงคนนั้นว่า นมสองเต้าก็หกหก หกเก้า แล้วก็ศูนย์หกสองว่าซั้น แล้วน้องก็เลยว่าเขาเว้ามาแบบนั้นนะคะ แล้วก็มี แล้วก็บอกว่าถ้าอยากถูกให้ซื้อโลดเด้อ ซื้อหนักหนักโลดว่าซั้น ตื่นเช้าขึ้นมาน้องก็ได้มาเว้าสู่ อ่า แม่ฟังนะคะ ค่ะ มาเว้าสู่เจ๊นงฟังนะคะ ว่า เออ หนูฝันแล้วล่ะแม่ หนูได้ตัวนี้ล่ะ บัดนี้ก็เลยว่า เอ้า คันน้องฝัน น้องก็
อ๋อ
น้องก็เคยฝันแม่นเนาะค่ะ ก็อยากมาแบ่งปันแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะ ก็แม่ก็ถามอยู่เดะค่ะ ถามน้องน่ะว่าน้อง น้องอ๋อมแอ๋ม เอ่อ ออกคลิปให้แม่แหน่เป็นหยัง เว้าให้แม่แหน่ แม่สิถามน้องอ๋อมแอ๋ม แต่ว่าน้องเว้าบ่เป็นค่ะพี่น้อง น้องรู้สึกเขิน
น้องคืออะไรคะ
ค่ะ น้องรู้สึกเขินกล้องเนาะ ก็เลย
อืมรู้สึกเคยใช่ไหมคะ
บอกว่าให้แม่เว้าให้หนูก็ได้ว่าซั้น ค่ะ ก็เลย อ่า
เบาๆแท้
มาบอกแนวทางพี่ทางน้องแทน เป็นตัวแทนของน้องอ๋อมแอ๋มก็แล้วกันนะคะ สำหรับแนวทางงวดนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
แม่ให้ดูถามบ่
ค่ะ บ่ค่ะ แล้วก็ ค่ะ แล้วสิยก เอ่อ แนวทางให้พี่น้องเบิ่งนะคะ
ถ้ากิน
สำหรับแนวทางน้องอ๋อมแอ๋มมื้อนี้นะคะ แม่ก็ให้เป็นตัวนี้นะคะ เห็นไหม
กิน
โอเค เห็นหมดทุกตัวไหมคะ
กินค่ะ
ค่ะ น้องอ๋อมแอ๋มนะคะ น้องฝันนะคะ ว่ามีคนมาใบ้ให้เนาะ นี่ค่ะ แนวทางของน้อง ศูนย์หกสอง นะคะ หกเก้า หกหก เก้าเก้า นะคะ ให้พี่น้อง อ่า แคปหน้าจอไว้นะคะ โดนโดนน้องสิฝันเทื่อหนึ่งนะคะ พี่น้อง แม่ก็เลยฟ้าวมาบอกพี่บอกน้องนะคะ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะ ค่ะ
นี่ไง
ค่ะ แนวทางของน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ น้องก็ให้มา ศูนย์หกสอง หกเก้า หกหก แล้วก็ เก้าเก้า นะคะ ค่ะ กะเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ค่ะ แล้วคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ให้พี่ให้น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ โชคโชคมันมานะคะ ร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะ ค่ะ เจ๊นงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ